ในเรื่องของภาคตัดกรวยเนี่ยนะครับจะมีรูปแบบของสมการเนี่ยถึง 4 รูปแบบก็คือ 1 วงกลมครับ 2 วงรีครับ 3 พาราโบลาและ 4 ก็คือไฮเปอร์โบลาครับในเรื่องของวงกลมเนี่ยนะครับวงกลมของสมการวงกลมจะอยู่ในฟอร์มของ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลัง2บวกด้วย y ลบ k ทั้งหมดยกกำลัง2ครับเท่ากับ r กำลัง2ซึ่ง hk ที่ว่าเนี่ยคือจุดศูนย์กลางของวงกลมนั้นนะครับส่วน r ที่ว่าเนี่ยคือรัศมีของวงกลมนั้นเราต้องพยายามจัดฟอร์มให้ได้ครับว่า ฟอร์มนี้ออกมาในรูปแบบของสมการวงกลมได้หรือไม่
ตอนสมการวงกลมในภาคตัดกรวย สวัสดีค่ะกัปตันโซ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณชาย
แต่กัปตันรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วอะค่ะทรายก็ฝันอยากเป็นนักบินเหมือนกันนะคะเพราะว่าทรายเคยไปดูรายการคิดทันข่าวค่ะเขาพาไปดูชีวิตของนักเรียนการบินโอ้โหยิ่งดูนะคะยิ่งอยากเป็นนักบินเลยค่ะ
รายการนี้ผมก็เคยดูโอ้น้องๆน่ารักมากๆเลยครับอยากดูอีกรอบนึงแล้วล่ะ
ได้ค่ะ
และตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่โรงเรียนการบินกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ ถ้าใครอยากเป็นนักบินก็ต้องห้ามพลาดที่นี่เลยนะครับ ค่ะ งั้นไปติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นิยาอยากจะมาสอบถามว่าการเป็นนักเรียนการบินเนี่ยต้องฝึกอะไรบ้างคะ
สำหรับการเป็นนักเรียนการบินนะครับอันดับแรกเลยนักบินจะต้องมาฝึก การยังชีพในป่าเพราะว่าการยังชีพในป่าเนี่ยมีความสำคัญมากเพราะว่าถ้านักบินต้องใช้ชีวิตอยู่ในป่าเนี่ยจะเอาตัวรอดได้ยังไงนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาน้องนีย่ากับน้องปลื้มไปดูว่าพี่ๆนักบินเขาต้องฝึกอะไรบ้างเวลาไปอยู่ในป่านะครับไปเดี๋ยวเราไปกันเลยไปค่ะ
สำหรับสถานีแรกจะเป็นการฝึกลงพื้นที่ความสูง 2 ฟุตค่ะ
สถานีนี้เขาเอาไว้จำลองว่าเวลาเราโดดร่มลงมาเนี่ยก่อนที่จะถึงพื้นเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้าง เพราะไม่งั้นถ้าเราลงไม่ดีเป็นไงครับเจ็บไหม
เจ็บ เจ็บ
ใช่เพราะนั้นเราต้องมาฝึกที่นี่เพื่อให้เกิดความชำนาญนะครับ
เจ็บค่ะ
ครูเตรียม
เตรียม
ลง
หลังจากที่ฝึกกระโดดที่ความสูง 2 ฟุตแล้ว ขั้นต่อไปก็ต้องไปฝึกที่ความสูง 4 ฟุตค่ะ
หลังจากที่ผ่านลงพื้น 2 ฟุตมาแล้วคือสถานี ลงพื้นลอกวิ่งนะครับ
สำหรับสถานีนี้จะเป็นการจำลองจากเหตุการณ์จริงในการโดดร่มที่พอจะถึงพื้นแล้วจะมีความเร็วตามแรงลมอาจจะถอยหลังหรือไปข้างหน้าก็ได้ก็ต้องลงพื้นให้ถูกท่านะครับ
ก่อนที่เราจะไปแต่งตัวเพื่อทำการบินเนี่ยเราจะต้องมาที่ห้องเตรียมบินก่อนเพราะว่าห้องเตรียมบินเนี่ยเป็นห้องสำหรับเตรียมความรู้ความเข้าใจว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรกันบ้างต้องพูดคุยให้เข้าใจระหว่างครูการบินแล้วก็นักบินที่จะฝึกนะครับ อันนี้นะครับเรียกว่าหมวกบินเอาไว้ใช้สำหรับให้นักบินใส่เวลาขึ้นทำการบินเพราะ เครื่องที่ทำการบินเนี่ยมันมีความเร็วมากและมันบินสูงมากเพราะฉะนั้นจะต้องใส่หมวกไว้รวมถึงหน้ากากเนี่ยใส่ไว้สำหรับใส่ออกซิเจน
ทำไมถึงมันต้องใช้ออกซิเจนเหรอครับ
เพราะว่าเครื่องบินเนี่ยบินได้สูง แต่บนอากาศสูงๆเนี่ยออกซิเจนมันมีน้อยเพราะฉะนั้นถ้าร่างกายขาดออกซิเจนจะเป็นไง
ตาย
ถูกต้องอาจจะเกิดอันตรายได้รูปแบบเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ
แต่แค่ไม่มีตัวนี้
เพราะว่ามันบินไม่สูงครับเลยไม่ต้องใช้หน้ากากออกซิเจนเข้าไปเพราะเราสามารถหายใจได้ปกติเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่จำเป็นและจะมีกางเกงสำหรับใส่เพื่อให้ร่างกายสามารถทนกับแรง G ได้เยอะๆเขาเรียกว่า
แรง G คืออะไร
แรง G คือเนี่ยอย่างน้องปื้มยืนเนี่ย หนักเท่าไหร่ครับ20อันนี้เรียกว่า 1G แต่ถ้าแรง G 2G ก็คือ 2 เท่าของน้ำหนักร่างกายเวลาบินเนี่ยจะมีแรง G มากระทำเสมอตั้งแต่ 2 3 4 จนถึง 9G เพราะนั้นคิดดูสิครับว่าการที่มีแรง G เยอะๆเนี่ยบางครั้งเลือดมันไปเลี้ยงสมองไม่ทันเพราะฉะนั้น
อาจจะวูบหรือว่า
ใช่ครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันดีกว่าว่าเครื่องบินจริงๆเป็นยังไงกันดีไหมครับ
ดีค่ะ
เดี๋ยวจะได้ไปนั่งเครื่องบินจริงแล้วดีไหมครับน้องปื้ม
ดีครับ
โอเคไปกันครับ
แล้วตอนนี้เราก็มาถึงลานจอดเครื่องบินสำหรับฝึกบินกันแล้วนะครับ
ลำนี้เป็นไงครับ เครื่องบินสำหรับฝึกบินขั้นต้นนะครับหรือที่เรียกว่า Chicken นะครับเป็นเครื่องบินสำหรับฝึกในช่วงที่เราเพิ่งเริ่มหัดบิน เราจะได้ฝึกกับเครื่องบินที่มีสมรรถนะที่ยังไม่สูงมากเพื่อให้ง่ายต่อการควบคุม
เครื่องบินพร้อมบินแล้วครับ
มาถึงแล้วครับสำหรับเครื่องฝึกบินของฝูงฝึกขั้นปลายลำใหญ่ไหมครับ
ลำใหญ่มากเลยค่ะ
ลำนี้จะเป็นเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูงกว่าลำแรกนะครับมีชื่อว่า Mustang จะเห็นว่าน้องปื้มดูครับอุปกรณ์เยอะไหม
เยอะมากเลยครับ
เห็นไหมครับว่าจอแต่ละจอปุ่มแต่ละปุ่มมีอุปกรณ์มากมายเพราะฉะนั้นเวลาเรียนจะต้องตั้งใจแล้วก็ทำความเข้าใจกับมันว่าอุปกรณ์นี้มีประโยชน์ยังไงกับเรานะครับ ครับวันนี้นะครับสำหรับเครื่องบินที่เราไปเมื่อสักครู่มันบินเรายังบินจริงไม่ได้แต่เราสามารถมาฝึกด้วยเครื่องฝึกบินจำลองได้เครื่องฝึกนี้เรียกว่าเครื่องแกตทูสำหรับฝึกบินสำหรับเครื่องบินชิคเก้นนะครับ
การฝึกบินด้วยเครื่องบินจำลองนี้มีความใกล้เคียงกับของจริงมาก พี่ๆต้องฝึกให้ชำนาญก่อนที่จะไปขับเครื่องบินจริงนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ การเป็นนักบินเนี่ยไม่ง่ายเลยนะคะ แต่กว่าจะขึ้นบินได้เนี่ยต้องใช้เวลาฝึกนานมากเลยใช่ไหม
เวลาฝึกบินใช้เวลาทั้งหมด 14 เดือนครับสำหรับที่จะเป็นนักบิ้นสำหรับกองทัพอากาศนะครับ
โอ แล้วพวกเราก็ต้องทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเพราะว่าน้องๆทุกคนน่าจะได้ลองขึ้นไปนั่งดูแล้วการที่มีร่างกายแข็งแรง เอาไว้สำหรับเพื่อฝึกแล้วก็สามารถเป็นนักบินได้เป็นอย่างดีเพราะนั้นทุกคนจะต้องเตรียมตัวแต่พี่คิดว่าถ้าทุกคนมีความฝันอยากจะเป็นนักบินมีสุขภาพมีความรู้สามารถเป็นนักบินได้แน่นอนครับ
ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูแบงค์นะคะ ที่มาคุยข่าวกับพวกเรา ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ผมดูแล้วเนี่ยทำให้นึกถึงตอนที่เป็นนักเรียนการบินเลยนะครับเนี่ย
โอ้สนุกไหมคะ
น่าสนุกมากๆเลยสมัยก่อนเนี่ยนะ
อืม เอ๊ะว่าแต่อันนั้นจุดอะไรอยู่ในจอของกัปตันนะคะอุ๊ยอยู่ใกล้เครื่องบินเรามากเลยอะค่ะจะชนเราไหมคะเนี่ย
ไม่ต้องเป็นห่วงครับไอ้ที่เห็นอยู่ในจอเนี่ยนะครับมันก็คือเครื่องบินครับพอดีมันบินเข้ามาในรัศมีเรดาร์เรา
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งไอ้ตัวพิกัดที่ว่าเนี่ยนะเราสามารถคำนวณได้ด้วยสมการของวงกลมในเรื่องของภาคตัดกรวยนะครับ
สมการของวงกลมในภาคตัดกรวยเป็นยังไงอะคะคำนวณยากไหมคะ
ไม่ยากเลยครับถ้ามีคำถามและอยากหาคำตอบไปหาคำตอบได้ในรายการ WHY Room ห้องพิเศษใส่ไข่
WHY ROOM ห้องพิเศษใส่ไข่
เดี๋ยวผมเนี่ยจะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับแต่ก่อนอื่นขอตั้ง
ค่ะ
autopilot ก่อนนะ
ได้ค่ะ
พอพูดถึงเรื่อง วงกลมในภาคตัดกรวยเนี่ยเราก็ต้องไปนั่งนึกถึงเรื่องของภาคตัดกรวยก่อนครับไอ้คำว่าภาคตัดกรวยเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับกรวยนะ
ค่ะ ค่ะ
คืออย่างนี้ครับ ถ้าเกิดเรามีทรงกรวยแบบนี้นะครับถ้าเราเนี่ยเอากระดาษหรือมีดหรือกระดาษอะไรทุกอย่างนะครับตัดในแนวระนาบ
ค่ะ
นะครับกับแกน x เนี่ยนะครับเราตัดตำแหน่งตรงไหนก็ตามนะครับของตรงนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าอ๋อมันจะออกมาเป็นวงกลมเสมอ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเราตัดเฉียงครับเอาแผ่นกระดาษหรือว่าแผ่นพลาสติกหรืออะไรก็ตามตัดเฉียงของกรวยตรงนี้
ค่ะ
นะครับในตำแหน่งไหนก็ตามเนี่ยมันจะออกมาเป็นวงรีครับ
เหรอคะอืม
แต่ถ้าเราตัดเฉียงแบบไม่ตัดนะครับออกมาครบอย่างนี้เฉียงออกมาเป็นมิลๆอย่างนี้นะครับหรือเฉียงออกมามิลๆแค่นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันจะออกมาเป็นสิ่งที่เราเรียกมันว่าพาราโบลาครับ
อ๋อโค้งๆอ๋อค่ะ
โค้งแบบสมมาตรด้วยนะครับ แต่ถ้าเรานะครับตัดลงมาเป็นแนวระนาบของแกน y ครับ
ค่ะ
มันจะเป็นพาราโบลา2ตัวซึ่งสิ่งที่เราเรียกพาราโบลา2ตัวเนี่ยเราเรียกมันว่าไฮเปอร์โบลาครับ
ค่ะ
ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังแค่ในส่วนของวงกลม
ค่ะ
คือสมการวงกลมนะครับเราอาจจะเคยเห็นมาแล้วจากในเรื่องของจุดถึงจุดมาแล้ว นะครับไอ้เรื่องของสมการวงกลมนะครับคือเซตของจุดระนาบซึ่งอยู่ห่างจากจุดคงที่จุดหนึ่งบนระนาบนะครับเป็นระยะทางที่เท่าเท่ากันเสมอ นึกภาพอย่างนี้นะครับถ้าเรามีวงกลมวงกลมหนึ่งแน่นอนมันต้องมีรัศมีถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้เราเขียนออกมาเป็นเส้นกราฟอย่างนี้นะครับแล้วเราบอกว่าอ๋อถ้าเรามีจุดตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลาง นะแล้วให้ตรงนี้เป็นเส้นรัศมีเส้นรัศมีที่ว่านี้นะครับมันจะต้องเท่ากันหมดนะครับเท่ากันหมดในทุกรอบนะครับถ้าเราลากเขียนไปอย่างนี้นะครับมันจะกลายออกมาเป็นวงกลม
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งนั่นมีความหมายว่าอย่างนี้ครับ รัศมีของวงกลมเนี่ยนะครับจะเท่ากันในทุกๆจุด
ค่ะ
นะนั่นแปลว่าวงกลมวงกลมนี้ไม่ว่าเราจะขีดเส้นตรงนี้มาอย่างนี้นะครับขีดมาแบบนี้ขีดมาแบบนี้ไอ้ตัวเส้นสีม่วงเนี่ยครับหรือว่าเส้นรัศมีเนี่ย จะเท่ากันทั้งหมด
ค่ะ
และพิกัดที่อยู่บนเส้นต่างๆนี้สามารถคำนวณได้ด้วยสูตรของสมการวงกลม
อ๋อค่ะ
ซึ่งสูตรสมการวงกลมเนี่ยนะครับมีสูตรเนี่ยเหมือนกับจุดถึงจุดเลย
อ๋อ
สูตรจุดถึงจุดเนี่ยนะครับถ้าสมมุติให้ตรงนี้เป็นจุดใดจุดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
นะครับผมกำหนดให้มันเป็นจุด AB แล้วกัน
ค่ะ
ส่วนตรงนี้ให้เป็นจุด XY แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ระยะห่างเนี่ยจะต้องเท่ากันเสมอซึ่งระยะห่างของวงกลมเราเรียกมันว่ารัศมี
ค่ะ
ยังจำสูตรระยะห่างของจุดกับจุดได้ไหมครับ
ค่ะ
สูตรระยะห่างของจุดกับจุดว่าไงนะครับ
ก็คือ square root ของวงเล็บ x 2ลบ x 1ทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วย y 2ลบ y 1ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ
เยี่ยมเลยครับอันนี้คือสูตรระยะห่างระหว่างจุดกับจุดครับถ้าเรากำหนดจุดใหม่แล้วเราบอกว่า ต่อไปเนี้ยเราจะไม่เรียกไอ้ตรงจุดตรงกลางเนี่ยนะครับว่าเป็น AB แล้วเราจะเรียกให้มันเหมือนกันในทุกๆโรงเรียนเราจะเรียกมันว่าจุด HK
อ๋อค่ะ
นะครับงั้นสมการข้อนี้นะครับตัว d ก็จะไม่ใช่ d ที่เป็น distance แล้ว
ค่ะ
ก็จะกลายเป็น r ที่แปลว่า radius นะครับก็จะเขียนว่า
ค่ะ
r นะครับเท่ากับ square root ของนะครับ x ลบกับ h กำลังสองครับ
ค่ะ
บวกกับ y เห็นไหมครับ
ค่ะ
ลบกับ k ทั้งหมดกำลังสองครับ
อ๋อค่ะ
เพื่อให้เกิดการเขียนสมการได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับคุณชายเราก็จะทำด้วยวิธีการยกกำลังสองสองข้างครับเราก็จะได้สมการออกมาเป็น x ลบ h กำลังสอง
ค่ะ
บวกกับ y ลบ k กำลังสองครับ
ค่ะ
ซึ่งเท่ากับ r กำลังสองครับ
กำลังสองค่ะ
นี่คือสมการของวงกลมครับซึ่งการเขียนสมการวงกลมเขียนแบบนี้ก็ได้1สมการนะครับอีกวิธีหนึ่งก็เขียนแบบการกระจาย
ค่ะ
เขียนออกมาอยู่ในรูปของนะครับ x กำลังสองนะครับบวก y กำลังสอง บวก ax บวก by นะครับบวก
ค่ะ
c ที่เป็นค่าคงตัว
อ๋อ
เท่ากับ0ก็ได้
ค่ะ
ซึ่งไอ้สมการข้างล่างนี้เกิดจากการกระจายกำลังสองสมบูรณ์ออกมาครับ
อื
แล้วก็ย้ายข้างค่าคงตัวมารวมกันครับผม
ม ค่ะ
ซึ่งเราต้องมานั่งย้อนกันนึกถึงเรื่องของ สูตรของกำลังสองสมบูรณ์เพราะเราจะต้องใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์กลับมาในเรื่องของวงกลมด้วยนะครับสูตรกำลังสองสมบูรณ์เนี่ยนะครับที่น้องๆจะต้องจำได้ก็คือหน้าบวกหรือลบหลังกำลังสองเนี่ย
ค่ะ
จะออกมาเป็นหน้ายกกำลังสองนะครับ บวกหรือลบ2คูณหน้าคูณหลังนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองนะครับ เราจะต้องเข้าสูตรนี้นะครับเพื่อย้อนกลับไปเป็นสูตรลัดนะครับ เพื่อจะเอามาใส่ในสมการวงกลมนั่นเอง
อืมค่ะ
นี่คือรูปแบบของสมการวงกลมแบบง่ายๆนะครับ ถ้างั้นเรามาดูดีกว่าครับว่า ถ้าเกิดสมการที่ให้มาเนี่ยสมการไหนเป็นสมการวงกลม
อ๋อค่ะ
และสมการที่เป็นวงกลมก็ต้องรู้ด้วยว่ารัศมีนั้นคือเท่าใดอย่างที่บอกครับสมการวงกลมจะเกิดจากนะครับสมการที่จัดฟอร์มเรียบร้อยแล้วออกมาในรูปแบบของกำลังสองสมบูรณ์
ค่ะ
ซึ่งสมการวงกลมแบบมาตรฐานจะมีสมการว่า x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกด้วย y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ r ยกกำลังสอง นี่คือสมการทั่วไปของวงกลม ถ้าเกิดว่าผมมีสมการหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
เป็นสมการนี้ x บวกด้วย1ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกด้วย y ลบด้วย2ทั้งหมดยกกำลังสอง
ค่ะ
เท่ากับ1ถามว่าสมการนี้เป็นสมการวงกลมหรือไม่จากเงื่อนไขนี้เราจะเห็นว่าอ๋อนี่ไงมันสามารถที่จะเขียนได้ว่าเป็นก้อนกำลังสองของ x ยกกำลังสอง
ค่ะ
กับก้อนของ y กำลังสองได้
อ๋อ
นะครับที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์ และตัวหลังเนี่ย1เนี่ยจริงๆแล้วคือ1ยกกำลังสองนั่นเอง
อืม
นั่นแปลว่าเราสามารถที่จะเขียนได้ แต่ปัญหาของเราคือ hk เราคืออะไรในเมื่อฟอร์มสมการของเราเนี่ยคือ x ลบกับ h จากเงื่อนไขตรงนี้
อ๋อ
เราจะเห็นว่า1จริงๆแล้วไม่ใช่1ครับ
ค่ะ
มันเกิดจากการซ่อนรูปเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันคือ x ลบไปด้วยลบ1ครับ
อืม
เพราะว่าลบเจอกับลบนั้นออกมาเป็นบวกนั่นเองเพราะฉะนั้นจุดศูนย์กลางที่เป็นจุด
เป็นบวกค่ะ
HK ที่เราวาดรูปมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับจุดศูนย์กลางที่เป็นจุด HK นั้นจะต้องเป็นพิกัดจุด
-1ก่อนค่ะ
ครับและไปดูตัวหลังครับเราจะเห็นไหมครับว่ามันเข้าฟอร์มเรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะ
คือ y ลบกับ k ดังนั้นค่า k ของเราก็คือเลข
เลข2ค่ะ
ดังนั้นจุดศูนย์กลางของวงกลมนี้นะครับก็คือพิกัด
-1กับ2ค่ะ
เห็นไหมครับวิธีการอย่างนี้เราสามารถที่ตอบได้ว่าอ๋อมันเป็นวงกลมนะซึ่งมีนะครับจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด -1 กับ
ค่ะ
2เอ๊ะแล้วรัศมีมันคือเท่าไหร่ล่ะ
1ค่ะ
ทำไมล่ะครับเพราะว่า1จริงๆแล้วมันคือ1ยกกำลัง
2 ค่ะ
โอ้มันมีค่าเท่ากันนั่นเองนั่นแปลว่ารัศมีของมันจึงมีค่าเป็น
1ค่ะ
อย่างนี้ครับน้องๆครับคือวิธีการมองสมการอย่างง่ายๆนั่นเองแต่คราวนี้เรามาลองอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ ถ้าเกิดมันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเราจะให้น้องๆลองหาดูดีกว่านะครับว่าสมการเนี่ย เป็นสมการวงกลมหรือไม่หรือถ้ามันเป็นสมการวงกลมแล้วนะครับคำตอบมันจะออกมาเป็นเท่าใดและมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ไหนพร้อมทั้งมีรัศมีเท่าใดครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ เอาละครับจากสมการที่น้องเห็นเมื่อกี้
ค่ะ
เราจะเห็นว่ามันคือ x บวกไปด้วย1 แต่จริงๆแล้วในรูปแบบของสมการวงกลมนั้นจะต้องเป็น
อ้าว
x ลบด้วย h ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นเราจัดฟอร์มรูปแบบนี้จริงๆแล้ว1ที่ว่านั้นไม่ใช่1จริงๆเนาะ
ค่ะ
มันจะต้องเป็น
-1ค่ะ
นั่นแปลว่าสมการนี้คือ x ลบไปด้วยลบ1ครับทั้งหมดยกกำลัง2บวกไปด้วยตัวหลังเนี่ย y ลบ k
ค่ะ
ซึ่ง k ที่ว่านี้ก็ชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ k ที่ว่าคืออะไรครับ
2ค่ะ
ว้าวถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราได้แล้วว่าจุดศูนย์กลางหรือ HK ของเรานั้นนะครับคืออะไรครับ
-1กับ2ค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยครับ เราอยากรู้ว่ารัศมีของวงกลมวงนี้
อา
นะครับยาวเท่าใดนะฮะ
ค่ะ
เราแอบเห็นว่าข้างหลังเนี่ยเขียนเป็น81ครับถ้างั้นรัศมีของวงกลมนี้เนี่ยอะไรนะที่ยกกำลังสองแล้วเป็น 81 นั่นแปลว่ารัศมีของเรานั้นคือ9นั่นเองครับถ้าเกิดเรามานั่งวาดรูปนะครับเราจะเห็นว่าอ๋อที่จุด
9 ค่ะ
-1 2นั้นเป็นจุดศูนย์กลางนะ
ค่ะ
ซึ่งมีรัศมีออกมาเป็น
9ค่ะ
9 หน่วยนั่นเองครับซึ่งถ้าน้องคิดได้ตรงกับของคุณทรายเนี่ยแสดงว่าน้องคิดถูกต้องนะครับ ถ้างั้นเรามาลองดูอีกสมการหนึ่งดีไหมครับสมการนี้อาจจะไม่เขียนตรงๆนะฮะเขียนออกมาในรูปแบบของนะครับก้อนแบบนี้นะครับซึ่งมี5คูณอยู่ในส่วนของ
ดีค่ะ อืม
x บวก1ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็เป็นบวกด้วย5คูณด้วย
ค่ะ
y ลบ3ทั้งหมดกำลัง2ออกมามีค่าเป็น2ตอนนี้จะให้ลองดูนะครับว่า ถ้าเกิดเจอสมการแบบนี้เนี่ยเราจะหาได้ไหมนะแล้วมันเป็นสมการวงกลมหรือเปล่านะ วิธีการก็คือครับเราก็เหมือนเดิมฮะพยายามจัดฟอร์มให้อยู่ในรูปของสมการวงกลมคือตั้งต้นไว้ก่อนว่าอ๋อสมการวงกลมนะ จะต้องอยู่ในรูปฟอร์มของ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลัง2บวกด้วย y ลบ k ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับ r กำลัง2นะเราลองจัดฟอร์มกันก่อนนั่นแปลว่าด้านหน้าของ x กับ y นั้นจะต้องเป็น1เสมอ
ค่ะ
ดังนั้นตอนนี้มันมี5ซึ่งแอบคูณอยู่ข้างนอกวงเล็บต้องทำยังไงก่อนครับ
อืม เราย้ายข้างได้ไหมคะ
ได้ครับจริงๆแล้วคือการย้ายข้างไปนะครับแต่ว่าเอาให้มันชัดๆก่อนนั้นคือการหาร5ทั้งสมการ
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะครับพอหาร5ทั้งสมการหรือการย้ายข้าง5ลงไปเนี่ยนะครับตัวรัศมีเนี่ยจะออกมาเป็น2ส่วน5ซึ่งตรงนี้เป็นรัศมีกำลัง 2ตอนนี้เรารู้แล้วว่าโอ้ยเมื่อกี้เราทำมาหลายครั้งแล้วเราพบว่าจริงๆแล้วจุดศูนย์กลางของมันอยู่ที่จุดอะไรครับ
ค่ะ -1ค่ะ
และตัว y ของเราคือเท่าไหร่ครับ
3ค่ะ
เรารู้แล้วว่า hk ของเราเนี่ยคือ-1กับ3ไม่ซีเรียสหรอกแต่ที่น่าจะซีเรียสตรงนี้คือรัศมี
ค่ะ นั่นสิคะ
มันออกมาเป็น2ส่วน5นะครับแต่ว่า2ส่วน5เนี่ยจะต้องเป็นกำลัง2นะครับ
อืม ค่ะ
นั่นแปลว่าจริงๆแล้วรัศมีจริงๆคืออะไรครับรากที่2นะครับที่เป็นบวกของ2ส่วน5เลยครับที่จับยกกำลัง2แบบนี้ไปได้เลย
ค่ะ อ๋อ
แต่คราวนี้คณิตศาสตร์เนี่ยเราไม่อนุญาตนะครับให้ส่วนออกมาติดรูท
ค่ะ
นะครับเราจำเป็นจะต้องทำการ conjugate มันก่อน
อืม
ด้วยหลักการตรงนี้นะครับในเมื่อรัศมีเราเท่ากับรูทของ2ส่วน5 จริงๆมีความหมายว่ามันคือรูท2หารด้วยรูท
ค่ะ อา
5 แต่ว่าวิธีการที่ทำให้ส่วนไม่ติดรูทคือทำอะไรครับ
Conjugate ค่ะ
ซึ่งภาษาไทยเนี่ยคำว่า conjugate แปลว่า
สัญยุกต์ค่ะ
มันต้องทำการสังยุกต์ลงไปหนึ่งทีนะครับต้องสังยุกต์ด้วยตัวข้างล่างเพราะฉะนั้นเราต้องคูณด้วยรูท5ทั้งบนและล่างครับรูท2คูณรูท5เนี่ยก็เลยออกมาเป็นรูท10ครับ
ค่ะ
ส่วนรูท5คูณรูท5ก็คือรูท5กำลัง2นะครับรูท5กำลัง2ก็ถอดออกมาเป็น5ได้นี่ครับคือตัวรัศมี
อืม ค่ะ
เห็นไหมครับว่าเราต้องเขียนคำตอบออกมาให้มันชัดๆด้วยดังนั้นโจทย์ข้อนี้ถือว่า
อ๋อค่ะ
เป็นนะครับสมการวงกลมครับซึ่งมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ -1 3ครับและมีรัศมีอยู่ที่รูท10หาร5ครับผมแค่นี้เองครับ แล้วถ้าเกิดว่าสมการเนี่ยมันไม่ออกมาเป็นรูปวงเล็บแบบเป๊ะๆแบบเมื่อกี้เลย
อ๋อทำไงคะ
เราต้องมานั่งจัดฟอร์มก่อนครับ
อ๋อค่ะ
อย่างที่บอกครับเราต้องใช้ความรู้เรื่องกำลังสองสมบูรณ์เข้ามาช่วยอย่างที่บอกสูตรกำลังสองสมบูรณ์สูตรว่าหน้าบวกลบหลังทั้งหมดยกกำลังสอง
ค่ะ
ได้หน้ายกกำลังสองบวกหรือลบ2หน้าหลังบวกหลังยกกำลังสอง
ค่ะ
ดังนั้นจากก้อนสมการที่เป็นตัวอย่างของข้อนี้นะครับจะเห็นว่าเรามีสมการว่า x กำลังสองบวกด้วย y กำลังสองลบ 4x บวก3เท่ากับ0นี่เรียกว่าสมการทั่วไปเห็นไหมครับ
ค่ะ
และนี่คำถามคือต้องมาย้อนกลับก่อนครับ มันจัดฟอร์มมานะครับเรียบร้อยแล้วเราต้องทำการกลับไปอยู่ในฟอร์มของสมการแบบวงกลม
ค่ะ
ดังนั้นถ้าจะให้มันอยู่ในฟอร์มสมการวงกลม เราจะต้องแยกส่วนของ x กับส่วนของ y ไปอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
จากที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเรามี x กำลังสองกับลบ 4x ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็จับเอาไอ้2ตัวนี้ครับมาอยู่ด้วยกัน
แล้วใส่วงเล็บไว้
ใช่ครับ
ค่ะ
ในส่วนของ y กำลังสองอยู่ตัวเดียวใช่ไหม
ค่ะ
ก็แยกมันไว้ตัวเดียว
อ๋อ
ไอ้ตัวเลขที่เป็นค่าคงตัวครับย้ายข้ามอีกฝั่งไว้รอก่อน
อืม
เพราะยังไงเดี๋ยวต้องไปเป็นรัศมี
อ๋อค่ะ
ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ค่ะ
นะครับดังนั้นตอนนี้นะครับเราจะเรียกว่าเป็น x กำลังสองลบ 4x บวกด้วย y กำลังสองเท่ากับลบ 3จากก้อนนี้ของสมการฝั่งนี้นะครับเราจะเห็นว่าไอ้ตัวนี้คือหน้ากำลังสอง
ค่ะ อืม
ตัวที่2คือ2หน้าหลังนะครับ
อ๋อ
มันขาดอะไรอยู่ครับมันขาดหลังกำลังสอง
ค่ะ
เราต้องมองให้ออกครับว่า2หน้าหลังและอะไรคือหลังล่ะในเมื่อ2คูณก้อนหน้า
ค่ะ
คูณก้อนหลังเนี่ย มีค่าเท่ากับ2นะครับคูณ x นะครับเห็นไหมครับ
ค่ะ
แสดงว่าก้อนที่เราเขียนออกมาเนี่ยมันเป็น 4x
อ๋อ
แสดงว่า2คูณอะไรนะถึงจะออกมาเป็น
คูณ2ค่ะ
4นั่นแปลว่าไอ้2ที่ว่าเนี่ยคือหลัง
คือหลังอ๋อ
เพราะเรารู้ว่าหน้าน่ะคือ x
ค่ะ
นี่ไงครับพอเรารู้ว่าเนี่ยคือหลัง
อา
ตัวหลังตามสูตรก็ต้องบวกเข้าด้วยหลังกำลังสอง
ค่ะ
เราเลยบวกเข้าด้วยหลังยกกำลังสอง
อ๋อ2กำลัง2นั่นเอง
ใช่ครับแต่เราบวกเข้าฝั่งเดียวไม่ได้
ค่ะ
หลักคณิตศาสตร์ต้องบวกเข้าสองฝั่ง
อืม ค่ะ
เราเลยบวกเข้าด้วยหลังกำลังสองอีกฝั่งหนึ่งด้วย
อ๋อค่ะ
ตอนนี้นะครับในก้อนของฝั่งซ้ายจะเห็นว่า x กำลังสองลบ 2x 2บวก2กำลังสอง
ค่ะ
นี่คือหน้ากำลังสองลบ2คูณหน้าคูณหลัง
ค่ะ
บวกด้วยหลังกำลังสองแล้วยุบลงมานะครับทำเป็นฟอร์มกำลังสองสมบูรณ์สั้นๆได้ว่า
ค่ะ อ๋อ
หน้าลบหลัง
ก็คือ x ลบ2
ถูกต้องทั้งหมดยกกำลัง
ค่ะ 2ค่ะ
ส่วนไอ้ตัว y โดดๆเนี่ยกำลังสองจริงๆแล้วมันซ่อนรูปอยู่ครับ
อืม
จริงๆแล้วมันคือ y ลบ0ครับ
อ๋อค่ะ
ทั้งหมดยกกำลังสอง
อา
ตอนนี้นะครับเราจะได้แล้วว่าไอ้ก้อนนี้จะกลายเป็น x ลบ2ทั้งหมดกำลังสอง
ค่ะ
บวกด้วย y ลบ0ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ3ที่ติดลบ
อา
บวกเข้าด้วย4ออกมาเป็น
1ค่ะ
เอ๊ะหนึ่งที่ว่าเนี่ยคืออะไรยกกำลังสองนะครับ
คือ r ยกกำลังสองค่ะ
เยี่ยมมากครับแสดงว่า r ของเราคือ
คือ1ค่ะ
โอ้ถ้า r มีระยะทางและไม่ติดลบแสดงว่ามันสามารถเขียนในรูปของวงกลมได้
อ๋อค่ะ
และวงกลมนี้ก็มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่
2กับ0ค่ะ
ซึ่งมีรัศมีเป็น
1ค่ะ
นี่คือวิธีการหาคำตอบของสมการวงกลมครับ เห็นไหมครับว่าวิธีการหาสมการวงกลมนั้นเนี่ยจะต้องจัดฟอร์มให้รูปของ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วย y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ r หรือรัศมียกกำลังสองครับน้องๆต้องระวังดีๆนะครับว่าถ้าเกิดว่ารัศมีหรือ r ที่น้องหาออกมาได้เนี่ยออกมาเป็นศูนย์
อ้าว
นะครับหรือออกมาเป็นติดลบ
ได้ไหมคะ
นี่ไม่ถือว่าเป็นวงกลมนะครับเราไม่สามารถทำวงกลมที่มีรัศมีเป็นศูนย์ได้นะ
อ๋อ
ถ้ารัศมีเป็นศูนย์เราจะถือว่าเป็นแค่จุดใช่
จุด ค่ะ
ส่วนรัศมีติดลบหาค่าไม่ได้เลยเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นดูดีๆนะครับว่าตัวสมการที่ถูกย้ายออกมาแล้วเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะเขียนเป็นสมการวงกลมได้หรือไม่นั่นเองครับ
จริงๆแล้วถ้าจะเป็นนักบินเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะคะถ้าเรามีความตั้งใจค่ะ
ใช่ครับเพราะผมอยากให้คนไทยบินได้จะออกไปแตะขอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะคนละบินละค่ะ
อ๋อโอเคครับก่อนที่เราจะบินกันต่อไปนะครับนะผมขออนุญาตสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับในเรื่องของภาคตัดกรวยเนี่ยนะครับจะมีรูปแบบของสมการเนี่ยถึง4รูปแบบก็คือ1วงกลมครับ2วงรีครับ3พาราโบลาและ4ก็คือไฮเปอร์โบลาครับในเรื่องของวงกลมเนี่ยนะครับวงกลมของสมการวงกลมจะอยู่ในฟอร์มของ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลัง2บวกด้วย y ลบ k ทั้งหมดยกกำลัง2ครับเท่ากับ r กำลัง2ซึ่ง hk ที่ว่าเนี่ยคือจุดศูนย์กลางของวงกลมวงกลมนั้นนะครับส่วน r ที่ว่าเนี่ยคือรัศมีของวงกลมวงกลมนั้นเราต้องพยายามจัดฟอร์มให้ได้ครับว่าฟอร์มนี้ออกมาในรูปแบบของสมการวงกลมได้หรือไม่ โดยที่รัศมีที่ว่านั้นจะต้องไม่เป็นศูนย์และเป็นบวกเสมอครับในรูปแบบของสมการวงกลมเนี่ยเราสามารถคำนวณได้เลยว่านะครับจุดใดๆก็ตามที่อยู่บนเส้นรอบวงนั้นจะเป็นจริงบนสมการเสมอด้วยนะครับ
หากน้องๆมีคำถามและอยากหาคำตอบเรื่องราวในชีวิตประจำวันด้วยคณิตศาสตร์แบบง่ายๆ สามารถกลับมาพบกันได้ใหม่ในรายการ WHY ROOM ห้องพิเศษใส่ไข่ทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกค่ะสำหรับวันนี้กัปตันโซ่และแอร์พี่ทรายต้องลาน้องๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเรากำลังจะลงจอดที่ท่าอากาศยานแล้วนะครับรบกวนพี่สายเนี่ย คาด belt นะครับป้องกันด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะลงจอดแบบนี้ขอแบบนุ่มๆเลยนะคะผู้โดยสารของเราจะได้ไม่ตกใจค่ะ
กัปตันโซ่สักอย่างเราจะลงนุ่มเหมือนอยู่บนปุยนุ่นเลยนะครับ
สุดยอดเลยค่ะ
ไปแล้วครับ